นั่นเอง ใส่กับนิว all new หรอได้ใส่ได้เด all new ยิ่งสวยเลย ถ้าขายตอนนี้ผมขาย30,000มาเด ถ้าขายตอนนี้ผมเอา30,000ตอนนี้นะ
ใครอะ
อะไรวะซอมบี้เรียกกู แต่งไปทั้งหมดเหรอตอนนี้ ทั้งหมดเหรอประมาณแสนกว่าครับทั้งหมดประมาณแสนกว่า ใส่รถไถได้ไหมได้เอาไปใส่ดิมึงไปใส่หลังรถอ่ะใส่ได้หมดอ่ะ ใส่กับ BMW เหรอ BMW มึงไปซื้อของแท้ใส่ดีกว่าเป็นแสนนะคู่เป็นแสน ขอบคุณซีบลูชาแนลด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับยินดีต้อนรับนะครับ ใครไว้สัตว์
ลุงครับลุงครับ
เออไอ้เหี้ยมึงจำกูได้ไงเนี่ย
ผมมีของผมจะตายแล้วลุงผมฝากไว้กับลุงได้ไหม
อะไรอ่ะ มีอะไร
ผมมี gunpowder แล้วก็มีเหล็กอะ
โอ้ยนิดเดียววิ่งไปนู่นเลยวิ่งกลับไปนู่นเลย ไปมีคนอยู่รีบวิ่ง ยาริสมันใส่17ไม่ใช่เหรอวะยาริส16 17ปะวะยาริสอะ ยาริสมันใส่16 17 18มันใหญ่ไปยาริสอะ ยาริสมันใส่15 16ป่ะยาริสอะ ใช่มันใส่15 16ยาริสอะ เอ็กเอาป่ะเอ็ก กูขายมึง30,000เอาไหม เอ็ก เออเดี๋ยวให้เฮียเอ็กไปฝากขายว่าเอ็กไปโพสต์ฝากขายพี่ดิ ในกลุ่มอะ มึงก็ต่อเยอะเวอร์เกิน20,000อ่ะไอสัตว์ ต่อเวอร์ไป สงสารกูเออกูซื้อเพิ่งมา2 เดือนจะให้ขายลดราคาครึ่งครึ่งเหรอวะเกินครึ่งอีก40%เลยนะ ร้านตีราคาให้เท่าไหร่ครับ ร้านตีราคาให้25ครับ ผมจะขาย3ผมจะเก็บตังค์อีก5,000ไว้ เอาให้เมีย25บอกร้านว่า25แล้วจะเก็บตังค์ อีก5,000หรือว่า10,000ไว้ครับถ้าได้ราคาที่ดีกว่าก็จะขาย35ผมก็จะมีตังค์เหลือผมก็จะมีตังค์10,000เก็บในกระเป๋า
ไม่ไงก็คืออยู่ดีนัตตี้ก็โผล่มาไง
ขายเฮียทักลี่ดีกว่าเออขายเฮียทักลี่ทักลี่เอาทักลี่เอา เนี่ยขายง่ายด้วย ขายทักลี่ดีกว่า ขายทักลี่ดีกว่า ทักลี่เอาทักลี่เอา
Sound resumed.
เออทักลี่เอาอย่าเอาแม็กป่ะ
ฮะ เออ เอาอะไรนะ
แม็ก
แม็กอะไร
แม็กพี่อ่ะ
ฮะ แม็กพี่อะนะเอาทำไมอะ
เออ ใส่เปล่า
เอาแล้วแม็กพี่แล้วรถพี่อะ
กูซื้อใหม่แล้ว
ฮะซื้อใหม่แล้วเหรอ
ใช่
เอาดี
จริงมันก็ดูในเพจเลย
เดี๋ยว ใช่เหรอเอาซื้อใหม่มาแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยว
เออ เอาเปล่าเอาเปล่ามีตังเปล่ามีตังเปล่า
ฮะ ไม่มีไม่มียังไม่มียังไม่มีแม็กเดิมมันไหน เดี๋ยว
แม็กเดิม BBS ไง
อ๋อ อ่ะถ้าขายขายเท่าไหร่ถ้าขายขายเท่าไหร่
น้องเหรอ
อะ มีคนอยากรู้ราคาโอ้ย
35
3,500
3,500
35,000
<laughs> โอเคพี่ปิดเสียงต่อเลย
เอาเปล่าเอาดีๆกูขายจริงนะเนี่ย
<laughs> ฮะ ยังยังยัง
ผ่อนได้เอาป่ะ
ฮะมีผ่อนได้ด้วยเหรอ
อืม
เดี๋ยวขอเวลาคิด
เดี๋ยวทำระบบผ่อนให้ถ้าไม่จ่ายไปถึงบ้าน
อุ้ยชิวเลยอย่างนั้นอ่ะ
บ้าน
<laughs> งั้นเดี๋ยวขอเวลาคิด น่าสนใจ
เฮ้ยเขาแช
ขอบ 17ใช่ป่ะ
ทกู18แชทกูให้คิดตอนนี้เลย
ฮะ
แชทกูบอกให้คิดตอนนี้
เฮ้ยแชทรีบอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
ไม่รู้อ่ะมันบอกกอลัมอยากได้
แต่แชทมันรีบแต่ตังในบัญชีผมไม่รีบตามไงประเด็นอะ
เอางี้ราคาน้องเลย30,000ถ้วน
แล้วถ้าผ่อนนะ
15,000 2เดือน
เดือนละ
ใช่เดือนละ15,000
ขอเวลาคิดกัน
ถ้าเอากูจะไปเอาแม็กกลับมาให้วันนี้เลยเดี๋ยวกูขับไปเลยเนี่ยตี 4
โคตรลงทุนอะ มีเวลาคิดอยู่
เอาเปล่า15,000น้องเอ้ย15,000เดือนละ15,000
นะคิดหนัก
กูเสียดายแม็กเก่าแม็กเก่างั้นกูไม่อยากขายกู
เออพี่ เพิ่งเปลี่ยนมัน
คือไม่เว้ยมันราคามันแบบ คือกูไม่ค่อยได้ใช้อะมึงเห็นรถกูใช้ปะ
อ่าฮะใช่
เออมันเหมือนเป็นของมือหนึ่งอะ
อ่าใช้น้อยใช้น้อย
กูไม่ได้ใช้รถเลยกูจอดอยู่บ้าน มันของมือหนึ่งอะ
และยางอ่ะพี่
ยางด้วยยางด้วยแม็กกับยางไปพร้อมกันเลย
อ๋อไม่กับยางไปพร้อมกันเลย
ใช่แม็กกับยางไปพร้อมกันเลย กูไม่ได้ขับอะ ดอกเบี้ย0%ด้วย
อืม มันน่าสนใจแต่ตังค์ในกระเป๋าผมมันไม่สนใจตามมาดิประเด็น
สนใจสนใจ เฮ้ยขอบคุณมากไอ้พลน้องชาย
คิดเหมือนพี่เลยทักเล่
โอ้โหรถมึงอย่างเหี้ยทักลี่มึงเบรกควยเบรกถ้ามึงใส่ยางเนี่ยหนึบ
นะ
หนึบ
อืม
มึงเห็นอันเก่ายังเห็นยังเดี๋ยวพี่เปิดรูปไปดูใน stream พี่ก็ได้อะ
นะได้ได้ได้เดี๋ยวเปิดดูแป๊บ
ดูใน stream พี่ อันนี้ อีกอันนี้ที่จะขาย ไหนวะรูป อันนี้ซื้อมาใหม่ เนี่ย เดี๋ยวรูปหนึ่งซื้อใหม่สองจะขาย
อ๋อ สอง เดี๋ยวรอ stream มา
เห็นยัง
อ๋อเฮ้ยมันต่างจากอันเดิมมันก็แค่ต่าง
มันต่างกัน
ใช่ใช่ มันต่างมันต่างมันต่าง
ใช่มันต่างกันนิดนึงแต่มันก็เป็นลายเดิมพี่ชอบลายเดิมพี่ชอบลายเดิมไงพี่ก็เลยเลือกแบบเดิมมาพี่ไม่ชอบเปลี่ยน feel
อ๋อเอ้า
อะไรเนี่ยมึงดูรถมึงดิทักลี่มึงดูดิมึงดูถ้ามึงใส่ของกูโคตรหล่อเลยรถมึงจอดอยู่ข้างหลังกูเนี่ยอะเนี่ยรถมึงเนี่ยอะมึงลองดู ถ้ามึงใส่ของกูโคตรไฮโซไอสัตว์
เออ
นี่ของมึงเข้ากับดิสเบรกสีแดง
เอาแล้ว
สวยสัตว์
อ่ะฮะ
ใส่ขอบ18ด้วยไม่ต้องใส่ขอบ17
ใช่18ล้อมันใหญ่มันจะทำให้รถสวย
ใช่ใช่ไงราคากันเองถูกสัตว์หมา
ใช่ไหม เหมือนเป็นเหยื่อการตลาดยังไงก็ไม่รู้
ไม่ได้เหยื่อการตลาดรถมึง
<chuckles>
ถ้าใส่ของกูเบรกอ่ะรถมึงซื้อมาเท่าไหร่200,000ใช่ไหมทักเล่
อ่าฮะ
อ่ะซื้อมา200,000ยางกี่ปีแล้ว
ใช่ เออโหไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้อ่ะ
อ่ะไม่รู้แต่ของกูมึงรู้2 เดือนเหมือนของมือหนึ่ง
เฮ้ย
ถูกต้องไหมคือมึงก็รู้ว่ากูใช้รถยังไง
อ่ะฮะ
เมียนั่งกู
อ๋อ จอดอยู่แต่มันก็ยังมีฉายาพี่ขายฝันอยู่นะเนี่ย
ไม่ขายฝันไม่ขายฝันไม่ขายฝัน
เพชรขายฝันเนี่ย แน่
อันนี้ขายจริง
อ้าวแล้วไม่ได้ turn เป็นแม็กใหม่ไปแล้วเหรออะไรอะ
ไม่เทิร์น
ไม่ turn
ใช่ กูขายให้พี่น้องดีกว่า
หนักเว้ย <chuckles> น่าสนใจว่ะแต่ต้องรอเงินแท็กลี่ก่อน นานไหมตัดสินใจต้องเด็ดขาดและรวดเร็วใช่ไหม
ใช่เพราะว่าก่อนที่จะมีคนเอาไปก่อน กูอยากขายน้องไง กูไม่อยากขายให้คนอื่นนะขายน้องยังใช้คุ้มกว่า แต่ฟิลป่ะ
เข้าใจ feel แหมถ้าติดที่ทักลี่ถ้าทักลี่มีตังค์ทักลี่เอาแล้วนะเนี่ยแหมปลาหล่อเลย
อ่า
เอาเดี๋ยวทางรีบตัดสินใจดีกว่า ยังมีเวลาอยู่นี่คืนเนี้ย
ไม่มีแล้วหลังเที่ยงคืนเนี่ยปิดการขาย
โอ้โห
แค่มึงพูดว่าแค่พูดว่ามึงเอาอ่ะแค่นั้นอ่ะ
โคตรบีบ
รถมึงใช้มานานแล้วกู
เดี๋ยวคิดแบบ
ห่วงกูไอ้นี่กู รักมึงไงทักเล่กูรักมึงกูไม่อยากให้มึงแบบเกิดอุบัติเหตุ
เอ
เข้าใจไหมเผื่อแบบล้อมึงแบบหักขึ้นมาหรือว่าแบบโลดุ้งหรือว่ายาง
อ อืม
สึกหรอไปแล้วอ่ะ กูก็เป็นห่วงน้องไม่ใช่อะไร
มือหนึ่งพี่ซื้อมาเท่าไหร่พี่ซื้อมาเท่าไหร่มือหนึ่ง
45,000
45,000
ใช่45,000ถามได้เดี๋ยวกูส่งแชทให้ดูก็ได้
เดี๋ยว คิดแบบเที่ยงคืนเหรอวะ
ใช่
เร็วชิบหายเลยเดี๋ยวนะ ไม่ไหวตังค์ทักลี่ไม่พอต้องรอทักลี่มีตังค์กัน <laughs> ตอนนี้ตังค์ทักลี่
เก้าครึ่งหนึ่งก่อนไง
ฮะ
มัดจำก่อนก็ได้
จำมีมาจำด้วย
ใช่มีมัดจำด้วย
จำเท่าไหร่
มึงมีเท่าไหร่ก็มัดจำเท่านั้นอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้มีผ่อนรอบนี้ <laughs> โคตรอันนี้เขาเรียกรีดไถ อ่า อืม มันแม่งแม่งยังไงชอบกลเนี่ย
เฮ้ยเกือบแล้วเด็กปั้นไอสัตว์เกือบแล้วนั่งหาลอกก่อน สัตว์เอ้ย สัตว์เปิดกันไวเกินอ่ะ ไอ้ที่นี่น่าจำผมได้วะไอ้หัวขาวชัวร์ เฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย ผมไม่ได้รอดักตัวฟาร์มจะรอเข้าหมู่บ้านมัน ราคาคุ้มราคาคุ้มครับราคาคุ้มราคาคุ้มคุ้มจริงคุ้มจริงคุ้มจริง อันนี้ราคาคุ้มจริงเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคุณภาพผมไม่ได้ใช้อ่ะ รถผมจะ3 ปียัง30,000 โลอยู่เลย
แม่งสวยอะประเด็น
เฮ้ย
ครับลุง
กูกลับมาหามึงแล้ว
โอ้
ปะเข้ากันดีกว่า
เข้าไหนฮะ
ไปเก็บข้าวกัน
โอ้ เอ้า เปิดได้ไงอะ ชิปละผมโดนแน่
โดนอะไร
ดูจากทรงละ
มึงโดนแน่เปิดประตูให้กูเข้ามา
ลุงเอ้ยลุง สวย
มึงเงียบๆไว้แล้วกันนะ โอเคไหมไอ้หนู
โอเคลุง
กูจะไปพูด
ผมน่าจะสวยไหมเนี่ย
ไม่ซวยมึงตอนนี้มึงเอาอาหารกับน้ำให้กูก่อน เอาอาหารน้ำให้กูก่อนกูจะแอบอยู่แถวนี้ โอเคป่ะ
น้ำอาหารใช่ไหม
ใช่น้ำอาหาร ไปอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ได้ป่าวะ
ให้ไม่ได้อะลุงค้นตัวหน่อยนะ
เออ เดี๋ยวกูค้นตัวมึง
ลุงออกไงอะ
อ่ะกูให้
ไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรเอาเก็บไว้กูไม่ได้ใช้อยู่แล้วกูน่าจะตายมึงรีบหนีออกไปก่อนเดี๋ยวคนจับได้รีบหนีออกไป
โอเคโชคดีด้วย
ไปจากกูก่อนเออ เดี๋ยวนึง โอ๊ย ไม่ต้องวิ่งเข้าไปโผล่อะข้างในดูนะ ถ้ามีคนวิ่งมาหาผมมาแปลกๆครับ ปกติมันไม่เช็คกันแบบนี้หรอก ปกติไม่มีใครเช็คจริงๆ ถ้ามาวิ่งหาผมมาแปลก ถ้าคนทักผมมาแปลก เพราะปกติไม่มีใครเข้าหมู่บ้านได้เว้ย ถ้าทักผมมาแปลก แปลกสัตว์ แปลกจริง แปลกขี้เหี้ย แปลกเลยอะ
มีแป๊บหนึ่งอันนี้14ของใครเนี่ยแป๊บหนึ่ง
โดน
หนุ่มใครอ่ะ เฮ้ยเขาห้ามโพข้าวติดคุกก่อนเลยดีกว่า1 วัน
สวัสดีไฮ
เฮ้ยลุง
อะไรจะต่อยทำไมเล่า จบแล้ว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 
เดี๋ยว ลุงไปไหนลุง ไอ้มึงฆ่าลุงก่อน
อุ้มลุงก่อน
ฆ่าลุงโอ้จบแล้วมาจากไหนวะเนี่ย
แหมยืนเนียนกิ๊กเลย
ไอ้น้อง
ใครอ่ะใครอ่ะ ใครอ่ะ
อ๋อเลยยองเอาเลย ดูละ
รู้ทางเข้าแล้วเว้ยเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันรู้ทางเข้าแล้ว จ้าโบข้าวไอ้สัสอยากว่าเลยเฮีย ไอ้ที่เขามีกฎห้ามโบข้าวไอ้สัส คุยเอ้ย กดเหมือนสมชายเลยเฮียโผข้าวโผหมู โอ้ย สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ยี่กดเขาเยอะชิบหายเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยกำลังรับรอบขโมยข้าวอย่างหมู่บ้านเลยสัตว์ เขาก็ต้องไปหารูเองครับว่าผมปีนมาจากไหน
โอ้โหลุงสวัสดีครับ
สวัสดี
ลุงเข้ามาได้ไงนี่
กูเข้ามาได้แล้วกันนะจะทำไมอ่ะ
เอ
เดี๋ยว
ผู้หญิง
อทำไมด้วยอ่ะ
เดี๋ยวผู้หญิงเอาไปก่อนผู้หญิงเอาไปก่อน
มึงก็เจอปืนกูยิงเดี๋ยวกูเข้าเดี๋ยวกูเอาคนเข้ามาให้หมดเลยคอยดู
เดี๋ยวลุงเข้ามายังไง
เข้ามาตอนไหนดีกว่าเนี่ย
อะไร ต้องไปหาทางเอาต้องไปหาทางเอาต้องไปหาทางเอาเด
อะไรอย่างเนียนละดีนะผมตั้งกฎห้ามคนโผล่เข้า
้
โอ
สัตว์เอ้ยจะขโมยเข้าจากหมู่บ้านสักหน่อย
้ ไม่ตอนนี้สมชายเขามาเปิดดีลกับผมแบบว่า happy time อะไรประมาณเนี้ยลุง
แต่ผมไม่ happy ผมจะขโมยผมชอบขโมย
เอาชอบขโมยเหรอแต่ผมตั้งกฎไว้ห้ามคนขโมยข้าว
ไอสัตว์เอ้ยโคตรสวยเลยเหี้ยโดนกดห้ามโพข้าว
ลุงมาเนียนจัดเลยยืนโพ ผมมีกฎห้ามโพ อยากชอบเลยเดี๋ยวผมชุบให้ลุงแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยห้ามโพข้าว
เดี๋ยวเปิด
โดนกด
วงไก่เปิดวงไหนอยู่ลุงเดี๋ยวผมจะได้ผู้หญิงออก
วงกลางวงกลางวงกลางครับ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวลุงรอนี่นะ
ไอ้เหี้ย โดนกดห้ามโพข้าวไอ้สัตว์เอ้ย ใครจะไปรู้ว่าห้ามกดโพข้าวอยู่ในเนี้ย มันเล็งจันทร์อังคารไม่ได้อยู่แล้วครับเล็งจันทร์อังคารไม่ได้อยู่แล้ว เพราะจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ผมเข้ามาคือต้องหาคือไม่มีทางที่จะเล็งได้ถามว่าเล็งจันทร์อังคารไหม
ลุงจะให้ชุบหรือลุงจะกดเองลุง
ชุบก็ได้แต่เดินกลับเท่ๆดีกว่า
โอ โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปส่งข้างหน้า
ส่งหน้าหมู่บ้านเลย
เนี่ยรอเพื่อน
โอเคครับ
บอกเอ็กซ์ทำรูไว้ดีๆนะ
โอ้โหงงเลยดีตั้งกฎห้ามโพข้าว
สัตว์เอ้ยโคตรสวยเลยโคตรสวยเลย
ส่วนเก็บก็ห้ามเก็บเพราะว่าถ้าไม่มีคำสั่งเก็บผมก็ไม่ให้เก็บ
ใช่เหรอเมื่อกี้ที่ผมไปนั่งเก็บจนเต็มตัวเลยนะ
ใช่ ใช่เหรอผมไม่มีใครสังเกตอะดิลุง
เออเด้
งั้นน่าจะไม่มีคนสังเกตลุงเลยอะ
ไอ้หนุ่มเป็นใคร
โอ้โหอยากชอบเลยผมงงเลยใครโพข้าว
โอ้ยเสียดายชิบหาย เฮ้ยไม่รู้ว่ะไม่รู้กฎนี้ว่ะ
แคมมาหายไว้
ไม่เป็นไรอันนี้ลุงรู้แล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไร ส่งลุงให้เถอะให้ลุง
เอาไงมา
ยังไงลุง
ผมข้อเสนอผมขอข้าว30 อันแล้วผมจะไม่พาใครเข้ามา
30 อันแล้วลุงจะไม่พาใคร
ใช่สาบานเลยสัญญาลูกผู้ชาย
อันนี้ลุงได้ไปเป็นพันแล้วนะ
ไม่ได้
ลุงได้เป็นพันเลยนะ
แต่นี่ผมเก็บไม่มันจะมีคนละส่วนกันในหมู่บ้านผมอ่ะคือผมต้องหามาด้วยตัวเองถึงผมจะแดกได้
ใช่เหรอ
ใช่ถูกต้องน้องไรเขาเดี๋ยวเขาหาว่าผมไม่ทำงานไงผมก็เลยเข้ามาด้วยไง
เดี๋ยวตีมือ
ไม่เอาดีกว่าลุง
ได้ไหม
นี่บ้านหมู่บ้านลุงเก็บไปเป็นพันเลยนะ
จะเป็นความลับของเรา
ไม่เป็นไรไม่ได้ลุงไม่ได้ถ้าผมทำแบบนี้ ผมเอาหัวไปอยู่ที่ไหนในหมู่บ้านไม่ได้จริงๆ
เฮ้ยได้
ได้ไม่ได้ต้องขอโทษลุงด้วยอันนี้ไม่ได้จริงๆ
มันเป็นข้อต่อรองระหว่างเรานะ
ไม่เป็นไรลุงเดี๋ยวผมระวังเอาดีกว่า
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
สัตว์ไอ้อาหารเหลี่ยมว่ะ เหลี่ยมจัดเลยไอ้